สวัสดีนักเรียนชั้นม สองทับสองทุกคนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็เข้ามาแล้ว คาบนี้จะเป็นคาบแรกที่เราจะเจอกันในรายวิชาโฮมรูมนะคะต่อหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยทุกวันพฤหัสนะคะ แล้วก็วันจันทร์เวลานี้แหละก็คือแปดโมงเช้าจนถึงแปดโมงยี่สิบก่อนที่นักเรียนจะเรียนในวิชาแรกเนี่ยเราก็จะมาเจอกันในส่วนของคาบโฮมรูมก่อนนะคะ จะเป็นการพูดคุยในเรื่องของ ข่าวสารที่เกิดขึ้นภายในห้องเรียนนะคะ แล้วก็การติดตามงานต่างๆนะคะ ทีนี้ในส่วนของวันนี้โฮมรูมอย่างที่มิสส่งไปให้ในกลุ่มนะคะ ว่าเราจะพูดในเรื่องของการสอบ นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสอบของเราเนี่ยอย่างตอนที่สำรวจเนี่ยเรารู้แล้วล่ะว่าเราสอบ ตัวที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าแอปนะคะ เอส บี Exam ถูกไหมตอนนี้มีใครโหลดมาหรือยังคะ มีใครได้ลองไปโหลดหรือยังเอ่ย อ่ะมีแล้วใช่ไหมคะโอเค ในการที่โหลดโหลดนะคะ เราจะใช้โหลดในอุปกรณ์ที่นักเรียนจะใช้สอบแค่เครื่องเดียวเท่านั้นนะคะ นักเรียนจะสอบในอุปกรณ์ไหน นักเรียนโหลดแอปใส่ในแค่เครื่องนั้นเครื่องเดียวนะคะ ทีนี้มีใครลองเข้าไปหรือยังเอ่ย มีใครได้ลองเข้าสู่ระบบหรือยังคะอ่ะจอมแจมลองแล้ว จอมแจมเข้าได้ไหมคะ
มันต้องใส่มันต้องใส่เลขประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าคะ
อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็ password ด้วย
ใช่ค่ะใส่เลขประจำตัวแล้วก็ password ด้วย ทีนี้วิธีการใส่เนี่ยจะอยู่ในคู่มือที่มีส่งไปให้นักเรียนให้นักเรียนดูเมื่อวานนะคะ ว่าจะใส่ไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเปิดคู่มือก่อนสักครู่หนึ่ง ภาพนี้เรายังมีการเช็คชื่อเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เพื่อนใครยังไม่มาตามเพื่อนเลย หน้าตาของแอปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เอส บี Exam ทีนี้เวลาเราไปโหลด ในที่เข้ามาตอนนี้มีใครที่จะใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี ในการสอบไหมคะ เพราะว่าการตอนสำรวจเรามีอยู่ที่ต้องใช้ อันในนี้มีไหมเอ่ย มีไหมคะ ใครใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก ถ้ายังเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้วก็ พี ซี เนี่ย ในระบบของตัวนี้จะยังไม่มีให้ดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็คู่มือเนี่ยมีจะยังไม่มีให้ แต่ว่าจะมีให้ภายในวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เดี๋ยวจะส่งให้อีกทีขั้นตอนการดาวน์โหลด แต่ถ้าคนที่ใช้พวกโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตนะคะ iPhone iPad แล้วก็ Android ต่างๆ เนี่ย นักเรียนสามารถโหลดได้ไม่มีปัญหานะคะ ถ้าเป็น Android ก็เข้าสู่ระบบ Play Store นะคะ แต่ถ้าเป็น Apple iPad ต่างๆ นะคะ ก็เข้าไป App Store นะคะ เข้าไป search หน้าตาของมัน ทีนี้เวลา search ตอนนี้มีใครยังไม่โหลดเนาะถ้าเวลาไป search เนี่ย เราจะเจอ เอส บี Exam หน้าตาแบบอื่นๆก็มีนะคะ ชื่อคล้ายๆกัน แต่ว่าให้นักเรียนสังเกตตัวรูปหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แอปสีส้มๆ แล้วมีเครื่องหมายคล้ายๆเครื่องหมายคลิกถูกตรงนี้ ติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอย้ำอีกครั้งว่านักเรียนจะติดตั้งแอปพลิเคชันลงในอุปกรณ์ที่เราใช้สอบเพียงแค่เครื่องเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะถ้าใช้หลายเครื่องเนี่ยมันจะไม่สามารถที่เข้าสอบได้ นะคะอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้พอเข้าโหลดแอปพลิเคชันเสร็จแล้วนะคะ มันจะมีการให้กรอกถูกต้องไหมคะให้กรอกโรงเรียนกรอกชื่อผู้ใช้แล้วก็กรอกรหัสนะคะ โรงเรียนเราก็ใส่ชื่อโรงเรียนของเราไป ชื่อผู้ใช้ทีนี้ชื่อผู้ใช้ใช้อะไร จะใช้รหัสนักเรียนนะคะ รหัสของนักเรียนตอนนี้มีใครยังไม่รู้รหัสของตัวเองไหมคะ มีไหมเอ่ยรหัสนักเรียน จะมีอยู่อ่ะเดี๋ยวมิขอเปิดในใบรายชื่อก่อนอ่ะตรงนี้นะคะก็คือรหัสรหัสนักเรียนของเรานะคะมีใครลองเข้าไปหรือยังเอ่ยมีใครลองเข้าได้หรือยังคะอ่ะมีพิมพ์นะคะ พิมพ์เข้าได้เข้าสู่ระบบได้แล้วใช่ไหมคะอ่ะโอเคถูกต้องดีมากค่ะ รหัสของนักเรียนนะคะ ก็คือตัวในส่วนของตัวนี้เป้ยเป้ยเห็นรหัสนักเรียนตัวเองหรือยังลูกของเป้ยเป้ยอ่ะบางคนเด็ก
สี่สี่ศูนย์
ใช่สี่สี่ศูนย์แปดนะคะ บางคนเป็นเด็กใหม่ยังไม่รู้รหัสนักเรียนของตัวเองนะคะ เดี๋ยวใบนี้จะส่งให้อีกทีนะคะ ใบรายชื่อเราจะได้ไปดูรหัสของนักเรียนได้ ทีนี้ password password นะคะ เราจะกรอกเป็นวันที่นะคะ วันที่เราเกิด ทีนี้ใช้เลขสองหลักนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอย่างตัวเนี้ยเกิดวันที่แปดใช่ไหมคะ ก็ใส่เป็นศูนย์แปด แต่ถ้าใครสองหลักอยู่แล้วก็ใส่เป็นเลขสองหลักไปเลยนะคะ แล้วก็เดือน เดือนมกราคมกุมภามีนานั่นแหละค่ะว่าเดือนที่เท่าไหร่ สมมุติว่าเป็นมีนาอ่ะมีนาก็ก็จะใส่เป็นศูนย์สามนะคะ ใส่เป็นสองหลักเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ปีเกิด ปีเกิดนักเรียนจะใส่เป็นพศหรือคศก็ได้นะคะ พุทธศักราชหรือคริสตศักราชก็ได้ เป็นเลขสี่ตัวนะคะ ถ้าอย่างตัวนี้ก็เป็น สองพันห้าร้อยสิบสอง อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ นักเรียน สองพันห้าร้อยสี่สิบ เท่าไหร่ก็ว่าไปนะคะอ่ะเสร็จเรียบร้อยเราเข้าสู่ระบบไปแล้วนะคะ มันก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้ ทีนี้มันก็จะมีการกดอนุญาตให้แอปพลิเคชันเข้าถึงการถ่ายภาพนะคะ แล้วก็คลิกอนุญาตไปอ่ะเรียบร้อยกดอนุญาตต่อไป ทีนี้มันก็จะเข้าสู่ในส่วนของการทำข้อสอบนะคะ ทีนี้ของเราวิชาที่เราจะสอบใน เอส ดี Exam เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นในรายวิชาพื้นฐานนะคะ คุณครูหลาย ๆ วิชาได้แจ้งแล้วล่ะ รายวิชาพื้นฐานต่างๆ คณิตศาสตร์พื้นฐาน วิทยาศาสตร์พื้นฐาน ภาษาไทยนะคะ จะใช้ระบบในข้อสอบของ เอส ดี Exam นะคะ ก็จะเป็นข้อสอบกลางเลย เป็นข้อสอบสังคมณฑลที่สอบโดยเครือของเราก่อนหน้านี้อาเด็กเก่าจะรู้แล้วล่ะหน้าตาข้อสอบสังคมณฑลเป็นยังไง จะไม่ได้ออกโดยครูผู้สอนนะคะ แต่จะเป็นข้อสอบกลางที่มีคนออกมาให้นี่ก็ยังจะไม่เห็นข้อสอบ นักเรียนก็ยังไม่สามารถเห็นข้อสอบได้ ทีนี้ในการเริ่มทำข้อสอบ เดี๋ยวมันจะมีเวลาตารางสอบมาให้ เราจะเข้าทำข้อสอบตามตารางสอบนั้นนั้นนะคะอ่ะเรียบร้อยทีนี้ อ่ะอันนี้คู่มือการใช้งานมีคู่มือประกอบนะคะ เข้าไปให้ลองดูมันก็จะขึ้นในส่วนของโปรไฟล์ของเรา ทีนี้กดเริ่มทำข้อสอบ เห็นไหมว่ามันจะมีตรงในส่วนของตารางสอบแล้วก็ประวัตินะคะ เมื่อถึงเวลาสอบปุ่มที่สามารถเข้าสอบได้แต่ละวิชาแต่ละวิชาเนี่ยจะมีการตั้งเวลาสอบนะคะ นักเรียนไม่สามารถที่จะเข้าไปทำก่อนได้อยู่แล้วนะคะ พอถึงเวลาที่จะสอบในวิชานั้นๆเนี่ยในปุ่มสีเขียวตรงนี้ค่ะ มันก็จะเป็นสีเขียวขึ้นมา เราถึงสามารถเริ่มทำข้อสอบได้ แต่ถึงแม้ว่านักเรียนจะเข้าไปก่อนเวลานะคะ มันก็ยังเป็นสีเทาอย่างนี้ ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาสอบ นะคะอ่ะได้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแสดงรายละเอียดละวิชาต่างๆที่เราจะเริ่มนะคะ เวลาสิ้นสุดที่เวลาเท่าไหร่ ทีนี้นักเรียนต้องบริหารเวลาให้ได้นะคะ เราจะถ้าเกิดว่าเกินในเวลานั้นแล้วเนี่ยนักเรียนไม่สามารถส่งข้อสอบได้นะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่หลุดเออสอบสอบอยู่อินเทอร์เน็ตมีปัญหาหลุดไปแล้ว หลุดไปแล้วเราไม่สามารถกลับเข้ามาได้ทันเวลาได้นะคะ ข้อสอบชุดนั้นเนี่ยจะไม่สามารถเข้าทำได้เลย ให้นักเรียนติดต่อครูประจำชั้น หรือครูประจำวิชาของเรานะคะ ว่าเราเกิดเหตุการณ์ตัวนี้เกิดขึ้น เราไม่สามารถกลับไปทำข้อสอบได้แล้วอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้ลักษณะส่วนประกอบของข้อสอบในแต่ละวิชา ในแต่ละวิชาเนี่ยก็จะมีลักษณะของข้อสอบที่แตกต่างกันนะคะ บางอันจะ ไม่แน่ใจว่าบางวิชาอาจจะมีแบบเติมคำหรือว่าแบบจับคู่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ลักษณะของข้อสอบตรงนี้นะคะ เวลาเราทำข้อสอบอาจจะมีเวลาบอกเราอยู่นะ อันนี้คือหน้าตาสมมุติว่าเราเข้าไปที่หน้าข้อสอบแล้วค่ะ นักเรียนดูส่วนประกอบ ส่วนประกอบด้านบนตรงนี้จะบอกบอกว่าเวลาตรงนี้ค่ะ เหลือเวลาอยู่เท่าไหร่ในการทำข้อสอบเป็นเวลานับถอยหลัง แล้วก็จะบอกจำนวนข้อที่เราทำอยู่ณปัจจุบันไปจนถึงจำนวนข้อทั้งหมด อย่างตรงนี้หมายความว่าอะไรคะแปดจากสิบหมายความว่าเราทำถึงข้อไหนแล้ว แปดจากสิบหมายความว่าเราทำถึงข้อที่แปดแล้วนะคะ จากทั้งหมดสิบข้อนะคะ แต่ละข้ออ่ะมีให้คะแนนเรียบร้อยแล้วก็ถาม เรียบร้อยนะคะ ก็กดเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะคะอ่ะประเภทคำตอบ อ่ะ ดูเรียบร้อยทีนี้ประเภทคำตอบนะคะ ในตามคู่มือนักเรียนสามารถดูได้นะ จะแบ่งออกเป็นสี่แบบนะคะ สีเหลืองก็คือแบบตัวเลือก ตัวเลือกก็เป็นช้อยหนึ่ง สอง สาม สี่ให้ไป สีแดงแบบถูกผิดให้เลือกแค่ถูกกับผิดนะคะ สีเขียวเป็นการพิมพ์คำตอบไป แล้วก็สีฟ้าเป็นการจับคู่ แต่ละข้อก็จะมีมาให้เรานะคะ ว่าแต่ละข้อเป็นโจทย์แบบไหน นะอ่ะเสร็จเรียบร้อย นะคะ ทีนี้ข้อสอบนักเรียนถามว่ามันทำย้อนหลังหรือไปข้างหน้าได้ไหมทำได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มั่นใจข้อนี้เราจะข้ามไปก่อนหรือย้อนถอยหลังก็ได้ นะคะอ่ะถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ทำนะคะ ก็จะเป็นพื้นหลังสีขาวแบบนี้นะคะ อ่ะอันนี้เป็นการเช็คเวลาเช็คนะ เพราะว่าข้อที่ทำอ่าข้อที่ทำไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ ข้อที่ได้เดี๋ยวนะข้อที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ก็จะเป็นสีขาวอ่ะโอเค ข้อที่ตอบไปแล้วก็จะเป็นสีขึ้นมานะคะ จากนั้น ลักษณะของข้อสอบพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปถึงข้อสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็จะให้กดยืนยันการส่งคำตอบไปแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเวลาเหลือเยอะนักเรียนสามารถทวนก่อนได้นะคะ เวลาเหลือเยอะในดูของเวลาตรงนี้ถ้ามันเหลือก็ทวนก่อนได้ แต่ทีนี้ถ้าเสร็จเรียบร้อยมั่นใจแล้วก็ยืนยันส่งคำตอบได้เลยนะคะอ่ะส่งคำตอบเรียบร้อยอ่ะอันนี้อีกกรณีหนึ่งค่ะ กรณีส่งคำตอบแต่ยังตอบไม่ครบนะคะ มันก็จะมีการเตือนขึ้นมาให้ว่าแย่จังอ่ะยกตัวอย่างตัวนี้นะคะ ยังตอบไม่ครบเลยขาดอีกหนึ่งข้อนักเรียนก็ต้องกลับไปทำให้ครบก่อนนะคะอ่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะประมาณอย่างนี้ในการเข้าสอบนะคะ ทีนี้ถ้านักเรียนเห็นไปแล้วล่าสุดนะคะ ที่มิสส่งให้ก็คือเราเนี่ยจะมีการสอบทดสอบระบบนะคะ โดย Pre-test เข้าสู่ระบบ เอส บี Exam นี่แหละนะคะ แต่ทีนี้วันวันและเวลาในการสอบนะคะ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่ง ตุลาคม ก็คือในส่วนของตัวที่สิ้นสิ้นเดือนสัปดาห์สุดท้ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตรงกับวันไหนเอ่ย วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตรงกับวันจันทร์หน้านะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะใช้ในการทดสอบของแต่ละวิชานะคะ ตามนี้เลย ถ้าเป็นวันจันทร์ เวลาเริ่มตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีก็คือ สี่โมงครึ่งนะคะ นักเรียนต้องเข้าทดสอบให้ตรงเวลานะ เข้าให้ตรงเวลา เอ่อ เวลานะคะ วิชาที่เริ่มเนี่ยจะเป็นวิชาภาษาไทยตามมาด้วยคณิต วิทย์สังคม แล้วก็ภาษาอังกฤษ เรียนกันเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะคะ ทีนี้ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำให้เสร็จก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด คืออะไรเอ่ย นักเรียนต้องดาวน์โหลดนะคะ เอส บี Exam ลงในอุปกรณ์สอบให้เรียบร้อย ย้ำอีกครั้งว่าอุปกรณ์ในการสอบคือแค่อุปกรณ์หนึ่งอุปกรณ์หนึ่งเครื่องที่นักเรียนใช้สอบนะคะ ภายในวันที่ ยี่สิบหก อ่ะ ตอนนี้เข้ามาแล้วมีใครเพิ่มเติมไหมคะที่ใช้ในคอมพิวเตอร์ พี ซี มีไหมเอ่ย ตอนสำรวจเรามีคนแจ้งว่าเป็นคอมพิวเตอร์ พี ซี อยู่นะ มีไหมคะ หรือเปลี่ยนไปใช้เป็นโทรศัพท์หมดแล้ว เอาแค่หนึ่งเครื่องนะคะที่ใช้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้จะไม่เอาตัวอื่นเพิ่มเติมอ่ะเนาะจะใช้เพียงแค่ตัวนี้นะคะ มีใครมีคำถามสงสัยไหมหรือเกิดปัญหาเกิดขึ้นในการเข้าสู่ระบบไหมคะ มีไหมเอ่ย ลองไปเข้าดูนะคะ ตอนเมื่อวานมีเพื่อนทักมาถามหลายคนเลยว่าทำไมเข้าสู่ระบบไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนลองเข้าตามที่มิสบอกแล้วก็คือรหัสประจำตัวนักเรียนแล้วก็วันที่เกิดนะคะ วันเกิดวันเดือนปีเกิดของนักเรียนแล้วยังไม่สามารถเข้าได้ รหัส username ถูกต้อง password ถูกต้องให้แจ้งมิสด้วยนะคะ เราจะได้ตรวจสอบตรวจเช็คว่ามันผิดพลาดตรงไหนจะได้แก้ไข นะคะอ่ะมีใครมีคำถามไหมคู่มือตรงนี้ให้ไปแล้วในกลุ่มกลุ่มห้องของเรานะคะ แล้วก็ตารางการเข้าตรงนี้ด้วย เดี๋ยวคุณครูประจำวิชาจะย้ำอีกทีนะคะ เริ่มวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือวันจันทร์ แต่ว่าวันที่ ยี่สิบหก ดาวน์โหลดให้เสร็จนะคะ หลังจากนี้วันนี้นักเรียนเริ่มดาวน์โหลดได้เลยนะคะ แต่หลายคนลองมาแล้วดีมากเนาะ
มีค่ะ ถ้ามีอุปกรณ์เดียวเราใช้ในการเรียนซูมอยู่สามารถโหลดได้ไหมคะ
ค่ะ เราแต่ว่าเราใช้อุปกรณ์เครื่องนั้นสอบใช่ไหมลูกแต่มีอุปกรณ์แค่เครื่องเดียว
ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะเราก็สามารถเข้าซูมไว้ได้เข้าซูมไว้แล้วก็กดออกจากซูมแต่ว่าเราจะไม่เห็นหน้าต่างที่มันเป็นซูมแต่คุณครูจะรู้แล้วล่ะว่าเราเข้าอยู่ในซูมนักเรียนก็เข้าไปทำข้อสอบใน เอส บี Exam ได้เลยนะคะเพียงใช้เครื่องเดียวนั่นแหละนะอ่ะแต่ว่าในโทรศัพท์เนี่ยเราจะไม่สามารถเห็นหน้าต่างซูมไปด้วยแล้วก็หน้าต่าง เอส บี Exam ด้วยถูกไหมแต่ถ้าสมมติว่าในไม่แน่ใจว่าในของ Android มันมีสามารถเปิดสองหน้าต่างได้ไหมแต่ถ้าเป็น iPad อ่ะอาจจะเพิ่มเป็นสองหน้าต่างได้ทั้ง Zoom ด้วยแล้วก็เอ่อ เอส บี Exam ด้วยนะคะอ่ะตัวนั้นหรือแท็บเล็ตอ่ะมีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะมีคำถามเพิ่มเติมไหมถ้าเกิดว่าตอนนี้ยังไม่มีคำถามให้ไปลองทำดูก่อนนะคะถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นให้ทักมาถามมิตรได้นะคะแล้วก็ตอนนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ยเดี๋ยวเหลือเวลาอีกสามนาทีค่ะก่อนที่เราจะเตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปวิชาแรกวันนี้เรียนวิชาอะไรคะมีนาใส่หัวว่าไงเอ่ยวิชาแรกวิชาอะไรเอ่ยอ่ะวิชาแรกวิชาอะไรตอนนี้เราจะเรียนต่อแล้วค่ะเดี๋ยวให้เวลาพักอีกสิบนาทีแล้วก็จะเริ่มอะไรนะคะ
ทัศน ศิลป์ ทัศนศิลป์ค่ะ
ทัศนศิลป์นะคะเดี๋ยวให้เวลาพักสิบนาทีนะคะแล้วก็ให้นักเรียนเข้าเรียนให้ตรงเวลานะคะย้ำในเรื่องของการตรงต่อเวลานะคะซึ่งตอนนี้อ่ะสมาชิกที่เราเข้ามาเนี่ยสิบกว่าคนจากทั้งหมดนะคะห้องเราเป็นห้องที่สมาชิกเยอะมากฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะคะเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เข้านะโอเคงั้นเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีในคาบเรียนนะคะอ่ะโอเควันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ในคาบโฮมรูมนะคะเจอกันอีกทีคาบหน้าสวัสดีค่ะ